น่ากินมาก นี่ ของเราตอนนี้ ไปช้อนใช่ไหม
อืม
เราได้ส่ง สวัสดีค่ะพี่รัตนาพร กินก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยววาวุ่นสองพี่น้องคางดำ นี่ยังเนี่ย
อ้ามอามซอนก๋วยเตี๋ยวเมืองเนี่ยน้ำจิ้ม
ใส่ได้ใช่ไหมมันอร่อยไหมอ่ะ สองพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเนื้อ วันนี้ไม่สลามขับแม่นบอโนด วันนี้ไม่กินคางดำนะวันนี้ วันนี้จะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เอ้ยหนูก็กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่อิสลามน่ะพี่กินเนื้อพี่แมวน่ะกินหมู อิสลามครับน้องอ๋อพี่รัตนาพรใช่ไหมอ่านผิด น้องกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อพี่รัตนาพร มามาทุกคนมา ทำยังไงจะได้เห็น ยังไงจะได้เห็นก๋วยเตี๋ยว
นี่ไงวางตรงนี้
อ่าตรงนี้เห็นแต่ว่าเราไม่เห็นคอมเมนต์นะสิ
เห็นไหม
แต่เราไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ <laughs> ทานอะไรครับ กินก๋วยเตี๋ยวค่ะคุณพงศธรมา เห็นก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ คุณ ชามพี่แมวใหญ่มากเขาบอก
มาตั้งตรงนี้ก็ได้ตรงอ่านถ้าอยากจะ
นะ
อนุญาต
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะให้ดูแป๊บนึงนะ
เออเนี่ยก้มก้มหน้ามาเห็นไหม
นี่ดูของพี่แมวเลยนี่
อ๋อลูกชิ้น
สั่งให้หนึ่งถ้วยพี่ติ๋ม
<laughs> เอาลูกชิ้น
เอ๊ะเลข10หรือเปล่าเนี่ยเลข10หรือเลขอะไรนะดิหรือว่า100เนี่ย ขอบคุณค่ะพี่ติ๋มมา จ้าบเลย พี่แมวจะกินเกาเหลา104อ๋อเหรอ มันขึ้น100 110แค่นั้นน่ะ122แล้วนี่มีคนรายงานด้วย ได้ใช้จานโน้ตรายงาน จานโน้ตรายงานให้ขอบคุณค่ะ
อืมลูกชิ้นโน้ต อุ้ยหลุน
<laughs> ตะเกียบมันเมิน ตะเกียบเมินไหม อุ้ย200อ่ะใช่ไหมอ่ะ
อืม
คอมเมนต์อะไรทำไมถึงระงับระงับ เพี้ยน
เพื่อนมา
อย่าไปอ่าน ใช่ไหม อากิบอกอย่าไปอ่านโอเคไม่อ่าน ถ้าอ่านเสียสุขภาพจิตใช่ไหม ขอบใจจ้ะโน้ตขอบใจจ้ะ
อืมลูกชิ้น
จัดการได้เลยนะใครป่วนจัดการได้เลยนะ ไม่ว่ากันจัดการเลย แอดมินจัดการได้เลยนะ สวัสดีพี่ติ๋มพี่โรส อืม อร่อยมาก
ลูกชิ้นใหญ่มาก
อืม อะไรหัวเราะกันใหญ่เลยสองคนเนี่ย เขาหัวเราะอะไรกันน่ะ เราก็ไม่กล้าอ่านด้วยนะ เรากลัวเจอคอมเมนต์ที่แบบ ทำให้อารมณ์ไม่ดีอ่ะ <laughs> เดี๋ยวก็หัวเราะกันสองคนเขาน่ะอากีกับโนตอ่ะ
อร่อยมาก ข้าว ข้าวเพิ่มอีกถ้วยดีกว่า
จัดไปเจ๊อร่อยขนาดนี้ มาดิครับนะ โนตบอกมาดิครับเจ้าที่แรงนะบอกเลยนี่ รู้จักอาวุ่นมากน้อยเกินไปซะละ สอยล่วงเลย <laughs> จัดการเลยจัดการเลยอนุญาต
อยู่หั่นหมูเนี่ย หั่นไม่ขาดเลยเราต้องกินคำใหญ่ๆอย่างเงี้ย <laughs> นั่นน้องแต่ มันก็กินคำใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อืม พี่โรถก็ยิ้มกับเขา พรุ่งนี้ยายแตนโดนแน่ห่วย ไม่เป็นหรอกมาเหอะเดี๋ยวพี่อยู่ลงคลองเลย แต่มืออื่นอยู่ลงคลองเลย ให้ปลาหมอข้างดำงับเลย อะไร
น้องขอข้าวอีกถ้วยหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราหนีเนาะพี่อากีว่าสั่น อะไรที่ให้พี่รับคนเดียวใช่ไหม ไม่กลัวไม่กลัว พี่อยู่ลงคลองได้แล้ว อะไรพี่กับน้องคู่นี้ มาแล้วพี่แมว น่าอร่อยจังสวัสดีค่ะแพนด้าแวนด้าสวัสดีค่ะ
เบิ้ลแล้วเบิ้ลแล้วเบิ้ลถ้วย
พี่แมวกินข้าวสองถ้วยแล้ว อืม ใช่โน้ต
สำหรับ
พี่แมวแกสั่งก๋วยเตี๋ยวแวนด้า สั่งก๋วยเตี๋ยวกับข้าวเปล่า
เกาเหลา
อืม พูดผิดเกาเหลา แต่ของพี่กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ พี่แมวแกไม่กินเนื้อก็เลยแยกกันกิน อากิบอกว่าถ้าเป็นฉันกินเกาเหลา เกาเหลาสองถ้วยบอกเขา
นะ
อากิ กินเกาเหลาสองถ้วยบอกเอาบ่กินข้าว กินแต่เกาเหลาไง
ไม่หิวข้าวอ่ะ
แมวแกหิวข้าว เขาก็เลยชวนเรามา ทีแรกเราว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวเรือแถวบ้านนั่นแหละ เขาไม่มาสักทีเนาะรอนานแล้ว ถ้าเป็นผมกินแต่เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวไม่กิน หืม
พูดอะไร
โนด บาวุ่นเลยดิบาวุ่นเขาบอก
เอาให้หน่อย
เขาจะกินแต่เครื่องปรุง ใครถาม โดนแล้วเมื่อกี้ยังเข้าคอกันอยู่เมื่อกี้เนี่ย
อืม
เอาแล้วคัดกันละสองคน อืม265เหรอ แล้วใครถามพี่ล่ะ เอาแล้ว เมื่อกี้เฮี้ยงกันลองซองอยู่ได้เมื่อกี้เนี่ย เริ่มแตกแยกแล้ว บ้างมากกัดกันเอง ไม่มีใครมาให้กัดใช่ไหมกัดกันเองเลยใช่ไหม
วันนี้ไม่ได้ไปตลาดนะ
วันนี้เขาหยุด พักก่อน
โอ้ยทำไงใครเนาะ มึงรู้แหละ
ซอนจักออกด้วยล่ะ
มุมเขาในตาเหลือกเว้ย
บอกนะอย่านะเอา อย่าบอกเด้อ เอ้กี่ข้านเขาไปแก้ เขาจะบอกกันเองตั้งหากแมวเอ้ย
อืม
เอ้ก็น้องละ ยามสงบ เรารักกันว่าสั้นวะ <laughs> มาดีมาดีกันนะ เอาแล้ว เพื่อนๆระวังนะพี่กับน้องกำลังจะตีกัน พี่กับน้องเขาจะตีกันละ ใส่พริกนิดเดียวเองนะเนี่ย โอ้เพื่อนเยอะจังเลย เบาๆพี่แมวค่อยๆกินเบาๆ <laughs> มดบอกค่อยๆกินเบาๆ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
กี่นาทีนะ
17 นาที
ไม่กินข้าวเร็วแต่ว่า สองถ้วย
หิว หิวจัดใช่แกหิว ข้าวสองจานเนี่ยคนดูจะ300อยู่แล้วมั้งเนี่ย <laughs> ใช่
ใครบ่นเนี่ย ฉันยังไม่กินข้าวเช้าเลยเนี่ยข้าวเช้า บ่ายกี่โมงข้าวเช้า
295ปะทู
แต่ทู กินข้าว
นั่งนานๆนะ295โน้ตบอกว่าอย่ารีบอย่ารีบ ยังไม่ครึ่งชั่วโมงเลยเพิ่งแค่17 นาที
ข้าวสองถ้วย เนี่ยถ้วยหนึ่งถ้วย
295
อืม อ่า อ่ะเห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็นหน้า
เออไม่เป็นไร อ่ะ
เห็นเห็น
หน้าไม่พร้อมหรอกตอนนี้ไม่พร้อมเยียวยามัน
เหตุงานหัวฟูเล่นเนาะ
รับงานลงรับงานเล่นตัวเองก็จะไม่อยู่
หิวระดับ8
กินข้าวสองชามไม่ถึง20 นาทีโห
อืม300แล้ว
อืม ดันจริง ของแต่เนี่ยกล่อง อะไรเขาก็ดัน หมดแล้วอ่ะ
อืม315ก็ธรรมดาเลยแหละเรากินบ่เบิดดอก ก๋วยเตี๋ยวหมูให้เรา
ไม่กินเนี่ย
กินเนื้อบ่เออกินเนื้อก็ได้432
โอ้โห
อุ้ย เฮ้ยโน้ตมันเยอะกว่าพี่ไลฟ์เมื่อเช้านี่นะ
อืม
432อ่ะ กินช้าๆกินช้าๆเดี๋ยวก็สั่งก็ได้ เดี๋ยวก็สั่งก็ได้ ทำไม่ตรงกันล่ะ ทำไมไม่ตรงกันล่ะโกรธผู้ อืม432เลยเหรอโอ้โห เอาแล้ว
น้องเอาเส้นเล็กน้ำใส่ถุงกลับบ้าน เนื้อ ลูกชิ้นนะ
อ้าว สองคนสองคนจะทะเลาะกันเด้อ
อืมมากิน หมดละ
ลูกค้าจะเอานะลูกชิ้นอย่างเดียว เอารวม
ลูกชิ้นหมูตุ๋น
ฮะ เอาเนื้อใช่ไหมคะ
เนื้อเอ้ยลูกชิ้นเนื้อตุ๋น
เนื้อ ลูกชิ้นกับเนื้อดูจะเป็นพิเศษนะคะ
จับ ใส่ถุงกลับบ้านนะคะ
ค่ะลูกชิ้นเอาลูกชิ้นลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเองสองอันใช่ไหมคะ
เส้นเล็กน้ำ ลูกชิ้นเนื้อ
ลูกชิ้นเนื้ออย่างเดียว
อืม
ลูกชิ้นเนื้อกับเนื้อตุ๋นใช่ไหมคะ
ใช่
เส้นเล็กนะ
เส้นเล็กน้ำค่ะ
หนึ่งถุงนะคะ
หนึ่งถุงค่ะ
ไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องรีบนะคะ เงือดสั่น
ดูกินไม่ถึง30 นาทีเลยถ้วยเบ้อเร่อหิวมาก
เออ21 นาทีเองอ่ะ นี่ก็หมดแล้วเนี่ย กิน21 นาทีหมดเกลี้ยงเลยแต่ละคน 227โอ้ หนูมีคนรายงานนะเนี่ยเออ
เหลือตับชิ้นหนึ่ง
ตับใหญ่ด้วยนะไม่ใช่ตับเล็กตับใหญ่
ตับใหญ่
แล้วเจ้าครึ่งชั่วโมงนี่แหละเนาะทุกคนเนาะ อีก8-9 นาที ไม่ใช่สิเออใช่อีก8 นาที
มันหิวอ่ะมันก็รีบเอารีบเอาเลยอ่ะ
พี่อากิ แอบกันก่อนเถอะให้คน อื่นเขาพิมพ์บ้าง เออมีแต่โน้ตกับอากิพิมพ์กันอยู่สองคนนะดูดิป้าป้าป้าแอบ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 มาซะนะ เขาพิมพ์กันอยู่สองคนนะคนอื่นไม่ได้พิมพ์นะ วิพี่แมวมีคนจ่ายค่าเกาเหลาให้แล้ว
เหรอ
ขอบคุณค่ะพี่เยี่ยม โอ้ยเป็น อ้าวเขาจ่ายเกาเหลานี่
เออเขาไม่ใส่ก๋วยเตี๋ยวนี่ของพี่แล้วเนี่ย
ไม่รู้ล่ะ อากิ
ใช่ไหมอากิ
อากิเธอต้องบอกว่าจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวฉันไม่ใช่จ่ายค่าเกาเหลา
เกาเหลานี่ของพี่แล้วเนี่ย
มาฉลองการซื้อ ซุปเปอร์ในไลฟ์สดครั้งที่10ของผู้ชมรายนี้กันโอ้โหครั้งที่10แล้วเยี่ยมอากิ
ดู เยี่ยงสองถ้วย
เกลี้ยงอะไรน้ำยังมีอยู่เลยนะ
โอ้ยเขาไม่กินน้ำกันหรอก
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่เยี่ยม
ถ่ายคิวเขาก่อน ถ่ายรถวิ่ง หันหน้าไปหารถนู่น มันหมดแล้วมันไม่มีอะไรน่าดูแล้ว
หมดแล้วทีนะทุกคน เดี๋ยวผมไลฟ์กินเหล้า จ่ายให้ด้วยนะพร้อม ว่าไงเพี้ยน เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวอีก6 นาทีเนาะอีก6 นาทีเราก็ลงขอบคุณค่ะขอบคุณ พี่แมวเคี้ยวน้ำแข็งกรุบกรับกรุบกรับ20,000ป้าดเรายังคือแพงแท้ กินยี่ห้อยังเนี่ย กินยี่ห้ออะไรเนี่ยแพงโหดโพ ได้20,000กีบ20,000กีบเชียวนะโน้ตนะ เฮ้ยใจปั้มอ่ะ20,000กีบเลยอ่ะธรรมดา ว่า
นู่นอเมซอนไง โน้ต โน้ตเข้าทุกวันนะ
เนี่ยก็มีร้านอเมซอนอยู่ตรงนี้ด้วยนะโน้ต
คิดตังค์ด้วยเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรา ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อ อีก5 นาทีนะคะ กินแป๊บเดียวเองอะ เนาะ
ไม่หิวอ่ะ
ประกันกินเร็วเร็ว
อันนี้นานแล้วเนี่ยปกติกิน5 นาที
เขาสองจาน สองถ้วย เขาสองถ้วย อ่ะพี่แมว
สแกนนะคะ เท่าไหร่
275ยังไม่ได้กินเลย อะมาซอนอเมซอนใช่ไหม นี่
ทำให้โน้ตดูหน่อย โน้ตเลยนึกถึงตอนเช้า
เนี่ยอเมซอนอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวนะมันยังไม่เข้า แป๊บนึงแป๊บนึง เน็ตช้า
วันนี้ผมจะแต่งตัวหล่อแบบที่ใครไม่เคยเห็น
จะร้องเพลงอ่ะ
หล่อ หล่อขนาดไหนวะเนี่ย
ร้องกี่โมง
กี่โมงโน้ตกี่โมง หล่อขนาดไหนอ่ะ
เอ้าอ๋อ
ได้ยัง
ได้นะ
โอเค เดี๋ยวอีกสัก3 นาทีเราก็ จะลงไลฟ์ <laughs> อย่าอย่าดูเด็กเสิร์ฟว่าสันนะวันนี้ผมจะแต่งตัวหล่อ เดี๋ยวอีก3 นาทีนะคะทุกคนอีก3 นาทีก็จะลงไลฟ์เนาะ ถ้าเดินถือไปมันก็จะเวียนหัว นี่ร้านอเมซอน นะในซอยเราก็มีเด้อนี่อเมซอนนี่ แบบสาวสะกิดแม่อะสัน
เกาเหลาหมูพิเศษ100อากิจ่ายค่าเกาเหลาใช่ไหม เนี่ยอากิ100
ไม่เห็นหรอกมันย้อนแสง
ไป
เดี๋ยวสิอย่าพึ่งสิ อีก2 นาทีเดี๋ยวค่อยเดินไป แม่แม่ตัวอะไรอ่ะ ที่ไหน ชื่อร้านนะนายทวีหมูตุ๋นนะ อร่อยนะทุกคนมากินได้นะเนี่ย นายทวีหมูตุ๋นอร่อยนะ เดี๋ยวเราก็ลงไลฟ์แล้วนะคะอีก2 นาที
เดี๋ยวน้ำแข็งรอ
เดี๋ยวน้ำแข็งรอ แม่แม่ตัวอะไรคืออะไรล่ะพี่แมวพูดกับ
นะ
เขาพูดกับใครอ่ะ
ไอ้ที่โบกอยู่นั่นเหรอ
นั่นเหรอที่โบกอยู่นั่นเหรอ ที่โบกอยู่นั่นเหรอ ทุกคนได้เวลาแล้วนะคะแต่งแบบไหนแบบประหลาดอันเชื่อ ขอบคุณอากีขอบใจโน้ต ขอบคุณแวนด้านะคะขอบคุณ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะป้าเดือน บ๊ายบายจ้ะบ๊ายบาย เดี๋ยวนะ